ตบเด็กซีรีส์ EP สอง ด้วย EP นี้พี่ก็จะมาทำดาบยามะ แล้วก็ดาบคู่โอเด้งเรามาดูกันว่า EP นี้พี่จะเจออะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย มาครับจังหวะนี้พี่ก็ทำการทำดาบยามะก่อนนะ อันดับแรกเราต้องฆ่า elite ให้ครบ สามสิบ ตัวนะ ก่อนที่จะเอาไปดึงดาบยามะนั่นเองนะครับผม อ่า อันนี้คือ elite ตัวสุดท้ายของพี่นะ ไปครับผม ไปที่เกาะเต่ากันได้เลยนะ มา ให้น้องๆช่วยหานะครับผมน้องๆใน Discord ของพี่นั่นเองนะ นี่ไงเจอละ ให้น้องๆตีรอนะครับ พี่ก็ฟันไม่กี่ที พี่ก็ได้ สามสิบ ตัวครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้นพี่ก็ไปที่เกาะโบอาแล้วก็ไปที่น้ำตกนะครับ เพื่อที่จะไปดึงดาบยามะนั่นเองนะ มาใกล้จะได้แล้ว เป็นดาบหนึ่งที่ทำง่ายมากๆนะครับผม แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการทำนั่นเองนะ หลังจากนั้นเราก็ตีมอนให้หมดแล้วก็พยายามที่จะดึงดาบออกมานะครับ อาจจะดึงยากหน่อยนะ ลองดึงหลายๆครั้งดูนะครับผม เพราะว่าพี่ก็ดึงประมาณ สองสาม ครั้งนะครับ ถึงจะได้นั่นเองนะ นั่นไงได้แล้วไปครับผม เรามาดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหน ไหนลองกดใส่ดูซิ นี่ไง ป้าเขาให้ โอ้โห หล่อเท่ครับผมได้ฉายาด้วยนะ โดยฉายาที่เราได้ก็คือ Demon Mode นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ดาบชูจิตะแล้วก็ดาบยามะแล้วนะครับผม เราก็ทำการฟาร์มมาร์ทให้ครบ สามร้อยห้าสิบ นั่นเองนะ ทั้งสองดาบเลยนะ พี่จะเริ่มจากการฟาร์มดาบชูจิตะก่อนนั่นเองนะครับผม การที่จะฟาร์มมาร์ทให้เร็วที่สุดนั่นก็คือการตีบอสนั่นเองนะครับผม เราก็ฟาร์มจุดนี้ก่อนรอบอสเกิดนั่นเองนะ ถ้าบอสเกิดแล้วเราก็ warp ไปตีบอสได้เลยนะครับผม โดยบอสที่เกิดเร็วที่สุดตอนนี้ก็คือบอสบิ๊กมัมนั่นเองนะครับ พี่ก็ warp มาเลย เราก็ใส่ยับเลยครับผม อ่า เรียบร้อย ได้มาร์ทเยอะนะตัวเนี้ย ก็ได้มาร์ทไป สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม ระหว่างที่พี่ตีบิ๊กมัมนะ เราก็ warp มาเกาะเต่านั่นเอง เพื่อตีบอสคาเวนดิสนั่นเองนะครับผม อ่า เรียบร้อยครับผม มาร์ทก็เด้งขึ้นรัวๆนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ warp ต่อนะครับผม เพื่อไปตีบอสทูชิตะนั่นเองนะ ก็เรียบร้อย ก็มาร์ทเด้งรัวๆเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากนั้นพี่ก็ warp ไปเกาะต้นไม้เพื่อไปตีบอสต่อนะครับผม เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นบอสโบอาก็เกิดนะครับ พี่ก็ warp ไปที่เกาะไฮด้าทันทีเลยนะครับผม อ่า เรียบร้อย ก็ได้มาร์ทมารัวๆนะครับ จังหวะนี้เราก็หาบอสต่อนะ นี่บอสพอร์ตทาวก็เกิดทันทีนะครับผม อ่า มาครับผม ฟาร์มมาร์ทรัวๆครับจังหวะนี้ หลังจากนั้นพี่ก็กลับไปฟาร์มมาร์ทต่อนะครับ เพราะว่าบอสหมดแล้วนั่นเองนะ ขออนุญาตรับ quest ก่อนนะครับผม จังหวะนี้นะครับ เงินสำคัญนะครับผม ถ้ารับ quest ได้ก็พยายามรับด้วยนะครับผม ก็ฟาร์มต่อครับผม ดีนะที่พี่มี game pass ฟาร์ม mastery คูณสองนะครับ ถ้าใครมีผลพระก็เอาผลพระมาฟาร์มนะ พี่ก็ซื้อผลพระถาวรไปนะครับผม เพื่อว่ามันใช้ได้ดีนะครับผม หลังจากนั้นพี่ก็ฟาร์มจน mastery สามร้อยห้าสิบ เลยนะครับผม อ่า พอเราฟาร์มครบสามร้อยห้าสิบแล้วพี่ก็เอาไปฟาร์มดาบยามะต่อนะ แล้วก็เริ่มฟาร์มต่อทันทีนะครับ แปลงร่างเป็นพระแล้วก็ทำ bug ดาบ <laughs> ทำ bug ดาบจะได้แบบเห็นศัตรูง่ายๆ เห็นมอนง่ายๆนั่นเองนะครับผม อ่า เรียบร้อย ก็ฟาร์มมา สองร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วนะครับผมจังหวะนี้ก็อีกนิดเดียวก็จะ สามร้อยห้าสิบ แล้วนะทุกคน ก็มีรายงานเข้ามาว่าบอสเกิดแล้วนั่นเองนะ น้องก็พาพี่ไป warp ไปหาบอสทันทีนะครับผม ตัวแรกที่เกิดก็คือบิ๊กมัมนะ ก็ซัดเลยครับผม โอ้บิ๊กมัมนี่ให้ mastery เยอะมากนะครับผม หลังจากนั้นก็ฟาร์มบอททาวต่อนะ บอสที่พอร์ตทาวนะครับผม อ่า เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นบอสแจ็คที่เกาะเต่าเกิดนะครับผม พี่ก็ warp มาเลย สะดวกสบายนะครับผม มีน้องๆช่วยทำนั่นเองนะ น้องๆเขาเล่นผลพอเท่าให้พี่ <laughs> หลังจากนั้นพี่ก็มาที่เกาะต้นไม้นั่นเองนะครับผม เพื่อฟาร์มบอสต่อนั่นเองนะ อ่า ตีเรื่อยๆครับผม ถ้าบอสตัวไหนเกิดแล้วก็ฟาร์มเลยนะ เพราะว่า mastery จากบอสได้เยอะมากนั่นเองนะ ดีกว่าเราไปตีเพียวๆ แล้วก็มาที่เกาะโบอาต่อนะ เพื่อตีแฮนค็อกนะ เรียบร้อย หลังจากที่บอสหมดเราก็มาฟาร์มต่อนะครับผมเข้า loop เดิมนั่นเอง โอเค เราก็ฟาร์มจุดนี้จนถึง สามร้อยห้าสิบ ไปเลยนะครับผม ใกล้แล้วนะจังหวะเนี้ย หลังจากที่พี่ฟาร์มครบ สามร้อยห้าสิบ แล้ว พี่ก็จะไปทำ quest ดาบคู่โอเด้งต่อนั่นเองนะครับผม เอ็น พี ซี มันก็จะอยู่หลังแมนชั่นของเรานั่นเองนะ ชื่อว่าคลิปมาสเตอร์นั่นเองนะ พอเราคุยเสร็จนะครับผม รับ quest อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ประตูมันก็จะเปิดนะครับผม ประตูอีกฝั่งก็จะเปิดนะ เราก็อ้อมมาเลยนี่ไง ประตูนี้จะเปิด
พี่จะเอาฝั่งไหนก่อนระหว่างสวรรค์กับนรก
ไว้อย่างพี่ก็ต้องนรกสิน้อง เอานรกก่อนเลยครับผม อ่า แล้วก็มาฝั่งนรกก่อนนะ แต่ละฝั่งจะมี quest ให้ทำอยู่สาม quest นะครับ quest แรกของฝั่งนรกก็คือต้องทำให้มอนตีเรานะครับผม
สามคน
ตีเรื่อยๆจนตายเลยนะครับผม ถ้าตายก็เกิดใหม่แล้วก็มาให้มอนตีนะครับผม และ quest มันก็จะเด้งขึ้นมานั่นเองนะ อย่างตัวอย่างของพี่ก็คือตีประมาณสามตัวมันถึงจะเด้งนะครับผม นี่เห็นไหมตีเรื่อยๆนี่ไงเห็นไหมเด้งมาแล้ว quest เรา หลังจากที่ quest เสร็จเราก็จะได้อิลูคาร์ fragment นั่นเองนะครับผม หลังจากที่พี่ทำ quest แรกเสร็จนะครับผมพี่ก็มารับ quest ที่สองนะ โดย quest ที่สองเราก็ต้องไปไล่ตีมอนทั่ว map นะครับผม โดยที่มอนนั้นจะมีจุดสีชมพูนะเป็นจุดแบบนี้นะครับผม เราต้องฟาร์มมอนทุกแคมป์นะครับผมใน map ให้หมดนะ เพราะว่าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่หมดนะ quest ก็จะไม่เสร็จนั่นเองนะครับผม อ่า พี่ก็เดินฟาร์มไปทุกแคมป์นะครับผม แคมป์ไหนที่มีมอนจุดสีชมพูแล้วก็ฟาร์มให้หมดนะครับผม โดยที่เกาะเต่ามอนมันจะเยอะนะครับผม แล้วก็ map มันกว้างนะ มันจะลำบากตรงที่เราต้องหาด้วยหมอกนี่แหละ เพราะว่าหมอกมันหนานะครับผม มันหาค่อนข้างยากนั่นเองนะ เราต้องเปิดหาคีย์สังเกตตลอดเวลานะครับผม เพื่อที่จะหามอนจุดสีชมพูง่ายๆนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นพี่ก็พยายามหาจนหมดนะครับผม หลังจากที่หมดแล้วเราก็ฟาร์มเกาะอื่นต่อนะครับผม โดยเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะพอร์ตทาวน์นั่นเองนะ เกาะนี้จะหาง่ายหน่อยเพราะว่าเกาะมันเล็กนะครับผม พี่ก็พยายามหาเรื่อยๆนะครับผม ตัวไหนที่มีจุดสีชมพูเราก็โดดฟันไปเลยนี่ไง พี่ก็หาง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าน้องๆพาวาร์ปได้เลยทันทีนะครับผมเราไม่ต้องขับเรือหานั่นเองนะหลังจากที่พี่หาตัวจุดสีชมพูหมดพี่ก็ย้ายเกาะนะครับผมโดยเกาะถัดไปก็คือเกาะต้นไม้นะครับผมแล้วก็วิ่งหาเลยนะตัวไหนมีสีชมพูก็สบายครับผมหาง่ายๆนะครับผมจังหวะนี้ไปครับผมฟันฟันฟันให้หมดนะครับผมหลังจากนั้นพี่ก็เดินหาอีกรอบหนึ่งนะว่าพี่ฟันไปหมดทุกตัวหรือยังอ๋อก็โอเคครับผมก็แน่ใจว่าเราหมดแล้วนะเราก็ไปเกาะอื่นต่อนะโดยเกาะที่พี่จะไปต่อไปก็คือเกาะแคนดี้นั่นเองนะครับผมเหมือนเดิมนะครับเราก็หาตัวที่มีจุดสีชมพูนั่นเองนะแล้วก็ฟันฟันไปให้หมดนะครับผมตัวไหนที่มีจุดสีชมพูก็หาเรื่อยๆนะครับผมจน quest หมดนะเกาะนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับผมเราก็พยายามหาให้หมดทุกที่นะอ่าเรียบร้อยแล้ว quest ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมเราจะได้ Alucard Fragment นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นพี่ก็ไปรับ quest ที่สามของฝั่งนรกนะครับผมอ่าเรียบร้อยครับผมมา
อันอันสุดท้ายให้ต้องให้ฆ่าให้บอสเคียวฆ่าตาย
ใช่ต้องต้องไปลง
หลังจากที่พี่รับ quest ที่สามเสร็จนะครับผมพี่ก็ว้าไปสุ่ม bone เลยนะครับผมเพื่อหา Hollow Essence แล้วเอาไปเสกบอสเคียวนั่นเองนะครับพอดีพี่มีกระดูกอยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า อันนะครับตอนแรกว่าจะเอาไปทำ guitar book นะแต่ว่า <laughs> ไม่คาดคิดว่าพี่จะต้องเอามาใช้กับการสุ่มนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือไม่ได้นะตอนนี้
ต้องสุ่มได้สิบครั้ง
สิบครั้งจากนั้นก็ต้องรอประมาณ
ถ้าเราสุ่มสิบครั้งไม่ได้เราก็ต้องรออีกสองชั่วโมงเพื่อจะได้มาสุ่มใหม่นะครับเฮ้ยนี่ไงพี่สุ่มได้ครั้งที่ห้า
นะ
เฮ้ยใช่ใช่อันนี้แหละใช่ปะเราเอาไปเสกดู
ไปครับผมแล้วก็เริ่มเสกได้เลยนะอ่า
เอ้ยโอ้ยโชคดีเกิน
เออ
ธรรมดา
มันจะรับมันจะรับวิญญาณพี่ไปไปนรกเว้ย
แล้วมันจะให้พี่ไปจุดคบไฟอ่ะแล้วก็ให้ตีมอนให้มันฆ่าตายเลย
เฮ้ย อ่า โอเค
พี่จะไม่เสียค่าหัวด้วยพี่จะว้าไปแทน
จัดไปครับผม
เออพี่ร้อยเลือดเลือดเลือดเต็มเลยพี่ร้อย โอเคสวยสวยสวยนี่เราฆ่าทิ้งมันเลย
มันจะมีคบเพลิงให้พี่จุดแล้วเวลาจุดคบเพลิงมันจะมีมอนออกมาให้พี่ตีมอน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
หลังจากนั้นพี่ก็เดินหาคบเพลิงแล้วก็เรียกมอนออกมาตบนะครับผมอ่าแล้วก็ตบมอนให้หมดนะครับผมแล้วก็ทำไปอย่างนี้สามครั้งนะ หลังจากที่เราตบเสร็จแล้วก็หาคบเพลิงอีกอันนึงต่อนี่ไงเจอละเรียบร้อยก็เสกมาแล้วก็ตบให้หมดนะครับผมจังหวะนี้หลังจากที่หมดหมดแล้วเราก็หาอีกอันนึงนะครับผมอ่าอันนี้อันสุดท้ายนะจะมีบอสด้วยแล้วก็ตบไปเรื่อยๆครับผม เออเรียบร้อยนี่ไงประตูเปิดแล้วนะครับผมหลังจากที่ประตูเปิดแล้วก็เข้าไปเลยเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมในฝั่งของนรกนะพี่ก็ทำครบสาม quest ละหลังจากนั้นก็มารับ quest ฝั่งสวรรค์บ้าง
เดี๋ยวพี่ไปตีบอสเคียวก่อน
เออลืมไปเลยว่าเราเสกบอสเคียวไว้นะครับผมแล้วก็กลับมาตีบอสเคียวต่อนะอ่าโอ้โหไม่ได้ว่ะนึกว่าจะได้ดาบ
พี่กดคุยกับมันปุ๊บ ให้พี่กด เน็กไปเรื่อยๆแล้วมันจะมี
หลังจากนั้นพี่ก็มาทำ quest แรกของฝั่งสวรรค์ต่อนะครับผมอ่า quest นี้ก็จะให้เราขอบคุณคนที่เสกเรือให้เรานั่นเองนะครับผมโดยเกาะแรกที่เราเริ่มต้นก็คือเกาะซีแคสเทิลนั่นเองนะครับผมพี่ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่ามันมีคนเสกเรือสองฝั่งนะอ่าตัวนี้ไม่มีนะครับผมถ้ามันเป็นสามทับสามก็คือไม่มีนะ มาต่อที่เกาะต้นไม้ครับพี่ก็มาคุยกับคนที่เสกเรือในเกาะนี้ต่อนะครับผมอ่าอันนี้ก็มีนะเราก็คุยไปเลยนะครับผมขอบคุณเขานะหลังจากที่พี่คุยเสร็จนะครับผมพี่ก็วับไปเกาะบิ๊กมัมต่อนั่นเองนะครับผมเกาะบิ๊กมัมนี่มันมีหลายเกาะนะเราต้องไปดูทุกเกาะนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเราไม่คุยนะครับผมแล้ว quest ก็จะไม่เสร็จนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นพี่ก็เดินหาคนเสกเรือจนทั่วเกาะเลยนะครับผมอ่าเกาะนี้ก็เยอะหน่อยนะเพราะว่าเกาะบิ๊กมัมมันกว้างนั่นเองนะเราก็ต้องพยายามหาให้ทั่วนะครับผมอ่าอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับผม
อ่าโอเคปะครบละเสร็จแล้ว
หลังจากนั้นพี่ก็กลับไปรับ quest ที่สองของฝั่งสวรรค์ต่อนั่นเองนะครับผมโดย quest นี้ก็จะเป็นการไปตีบิ๊กมัมให้ตายนะครับผมโดยจะมีเวลาจำกัดนะเราก็ต้องรีบตีให้ตายนะครับผมตอนแรกพี่ตีก็คือตายช้ามากนะครับผมก็เลยทำไม่สำเร็จนะเราก็รออีกทีหนึ่งนะครับผมให้บิ๊กมัมเกิดนะครั้งที่สองพี่ให้น้องช่วยตีนะครับผมมันจะได้เร็วขึ้นนะเราสามารถให้เพื่อนช่วยตีได้นะครับผมแต่ว่าเราต้องเป็นคน last boss นะหลังจากที่เรา last เสร็จนะครับมันก็จะ warp เราไปที่เกาะอื่นนะครับผมนี่มันจะ warp เรามาที่เกาะนี้เลยนะครับผมมาเกาะนี้เสร็จแล้วก็หาตะเกียงนะครับผมหาตะเกียงเหมือนเดิมนะแล้วก็ตีมอนนะครับผมอ่านี่ไงอย่างนี้เลย แล้วก็จัดการมอนให้หมดนะครับผมทำอย่างนี้ครบสามครั้งนะครับผมหลังจากที่พี่ตีมอนเสร็จแล้วก็ตีตัวที่สองต่อนะครับผมนี่กลุ่มนี้ก็เสกออกมานะครับผมพอเสกมาแล้วก็รีบจัดการให้หมดนะครับพอหมดแล้วก็หาอีกอันนึงนะอันสุดท้ายนี่ไงถ้าเราจัดการมอนตัวนี้เสร็จนะครับผมประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะถ้าประตูเปิดแล้วก็เดินเข้าประตูไปเลยนะครับผมนี่ไงเรียบร้อยแล้วอ่าประตูเปิดเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับผมก็เรียบร้อยฮะเข้าไปแล้วครับผมจังหวะนี้ก็มาโผล่ตรงที่เดิมนะตรงที่เรารับ quest นะครับผมหลังจากนั้นพี่ก็เปลี่ยนดาบนะครับผมเป็นดาบทูชิตะนะเพื่อว่าจะเอามาทำ quest ต่อนะครับผมอ่าหลังจากนั้นพี่ก็จะมาเผาก่อนนะครับผมเผาตัวนี้ก่อนนะแล้วก็มาเผาอีกข้างนึงนะครับผมนี่ไงหลังจากที่เราเผาเสร็จนะครับผมพี่ก็มากดตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะเอาคริสตัลยัดเข้าไปที่รูประตูนะครับผมอ่านี่ไงมันก็จะค่อยๆลอยไปที่รูประตูนะหลังจากที่มันลอยเข้าไปเสร็จประตูก็จะเปิดนะครับผมพอเปิดเสร็จแล้วก็เข้าไปตีมอนต่อนะครับผมอ่าพี่ก็ต้องรีบตีมอนให้ตายเร็วๆนะครับผมถ้ามอนตัวนี้ตายเราก็จะได้ดาบคู่โอเด้งนะมันก็จะเด้งเข้ากระเป๋าเลยทันทีนะครับผมอ่าเรียบร้อยครับผมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอาไม่เด้งเอานี่ไงเด้งแล้วเอ้ยจอดำครับผมจังหวะนี้แล้วก็กดออกเลยนะครับผมนะแล้วก็กดเข้ามาใหม่นะครับผมอ่าเรียบร้อยครับผมหลังจากที่เราเข้ามาใหม่นะพี่ก็ได้ดาบคู่โอเด้งมาเป็นที่เรียบร้อยเอาไม่ใช่ <laughs> นี่ไงดาบคู่โอเด้งอ่าโอ้โหโคตรเท่อะครับผมนนน mastery หนึ่งครับผมอ่ามาโชว์หน่อยครับผมมาโชว์หน่อยนี่อันนี้คือโฉมหน้าหน้าตาของคนที่ช่วยพี่ทำดาบคู่โอเด้งนะครับผมเป็นน้องๆใน Discord นะเป็น เอฟ ซี พี่ด้วยนะครับผมอ่าก็จะมีน้องฮาวาอี้ดักนะครับผมน้องฟูบุกิแล้วก็น้องไทโซนั่นเองนะครับผมอ่าเรียบร้อยครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า